จำหน้านี้ไว้นะครับ อ่าเขาเรียกว่ายันแปดยันแปดคือหน้าสี่หลังสี่ หูเจาะเล็กๆนะครับอ่าผมมีสองเหรียญจะเทียบให้ดูแต่สุดท้ายต้องจบด้วยตัวตัดนะครับสุดท้ายต้องจบด้วยตัวตัดนะครับ อ่านี่ก็เป็นเหรียญเหรียญหายากนะครับต้องบอกว่าเขาเรียกว่าเหรียญ หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นนะครับเหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกพระเกจิปลุกเสกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นนะครับพระยันวิสิตสิงห์นะครับแล้วก็ติดโสอ้วนนะครับติดโสอ้วนอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับพระเกจิเสกเยอะมาก เหรียญรุ่นนี้มีหลายบล็อกนะครับผมกำลังจะหยิบบล็อกที่นิยมที่สุดนะครับสองเหรียญนี้เป็นเหรียญนิยมที่สุด ก็คือเขาเรียกว่าเหรียญยันแปดยันแปดคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมบอกให้นะครับ เหรียญยันแปดคืออย่างนี้ครับ ยันแปดคือหน้ามียันสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ และข้างหลังมีอีกสี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ เหรียญรุ่นนี้ มี นะครับ มีหลายบล็อกเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีพอมันมีหลายบล็อกปั๊บเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญก็คือเราต้องจำหน้าบล็อกนี้ไว้บล็อกนี้เป็นเหรียญหลักแสนนะครับบล็อกอื่นไม่มีหลักแสนนะแล้วบล็อกอื่นเป็นเหรียญหลักหมื่น หรือว่าเหรียญหลักพันแต่บล็อกนี้เป็นเหรียญหลักแสนเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าก็จะมีการปลอมก็จะมีการ อ่าเสริมขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำหน้านี้ไว้ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะครับ อาจารย์มั่นภูริทัตโต นะครับเนี่ยหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับด้านหลังเนี่ยเป็น อาจารย์เสากันตะศรี กันตะศิลนะอ่าประมาณนี้ผมอ่านผิดถูกยังไงต้องขออภัยนะ นะครับ อ่ากันตะสีโลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอออ่านผิดถูกไงเนี่ยจำหน้านี้ไว้นะครับ อ่าเขาเรียกว่ายันแปดยันแปดคือหน้าสี่หลังสี่เหรียญรุ่นนี้เนี่ย นิยมมาแต่โบราณนะครับนิยมแต่โบราณนะครับ อ่า เหรียญรุ่นนี้มีทั้งกระไหล่เงินกระไหล่ทองนะครับผิวไฟลมดำก็เคยเห็นนะครับ อ่าเหรียญรุ่นนี้จะสวยมากนะครับเป็นเหรียญทรงดอกจิก นะครับ อ่านี่นะครับ เหรียญเนี่ยนะครับเวลาเราดูเนี่ยดูตาลึกๆก่อนเหรียญโบราณเนี่ยดูตาลึกๆดูใบหน้าลึกๆนะครับดูเส้นสายลายยัน และเหรียญรุ่นนี้นะเขาจะรีดแบบ รีดโลหะไม่ดีอ่ะมันจะเป็นกับกาบกับกาบเนี่ยพื้นเนี่ย พื้นเนี่ยจะเก่าๆเหรียญนี้สวยแล้วนะ แต่พื้นเนี่ยมันเป็นกับกาบเห็นไหมมันก็เลยเหมือนไม่สวยนะครับมันจะอ่าเส้นขนแมวเนี่ยจะขวางขวางเส้นขนขวางขวางเยอะๆนะครับอ่ารายละเอียดก็คือตัวหนังสือพวกนี้มันจะชัดๆนะครับก็คือ เป็นแท่งคมนะครับเป็นแท่งคมเป็นสันคมเป็นแท่งเลยนะครับอ่าเม็ดตาลึกๆปากลึกๆจมูกลึกๆไหล่ผมคมชัด เม็ดข้างเนี่ยเม็ดไข่ปลาข้างๆพวกนี้ ก็จะคมชัด เส้นพวกนี้นะครับก็จะก็จะตั้งนะครับจะตั้งคมไม่ล้มนะครับไม่ล้มนะครับตั้งคมนะครับ หูเจาะเล็กๆนะครับอ่าผมมีสองเหรียญจะเทียบให้ดูแต่สุดท้ายต้องจบด้วยตัวตัดนะครับสุดท้ายต้องจบด้วยตัวตัดนะครับอ่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ย สวยเดิมนะครับอ่า นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหมือนกันเหมือนกันนะครับเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม พื้นเนี่ยมันจะค่อนข้างจะไม่ค่อยเรียบเพราะว่ารีดโลหะไม่ดี นะครับเห็นไหม ปั๊มขยับขยับเงี้ยโอกาสแท้สูงนะ จะปั๊มซ้อนๆแบบเนี้ยปั๊มขยับขยับตาลึกๆเห็นไหม อ่า เนี่ยเสี้ยนของขวางเนี่ยคมๆเห็นไหม นะ อ่าหูเจาะเล็กๆนี่เห็นไหม อ่าแล้วก็พลิกหลังครับ พอพลิกมาปุ๊บเนี่ยท่านจะเห็นเลยหูปิ้นเนี่ยหูปิ้นขอบหูปิ้นขอบเนี่ยปิ้น ปิ้นตั้งคมชัดนะครับ พื้นมีเสี้ยนนะครับอ่าเห็นไหม ขอบปิ้นนะขอบปิ้น พวกนี้ขอบปิ้นตั้ง คมชัดมากคมชัดมาก นะครับอ่าเดี๋ยวดูเหรียญผิวไฟ เหรียญผิวไฟนี่คมหนักเลยนี่นะ นี่เหรียญผิวไฟนะนี่โอ้โหคุณดูดิ ขอบปิ้นนี่เห็นชัดเลยนะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยปิ้นชัดเลยเนี่ยฮะหูปิ้นนะขอบปิ้นเนี่ยนะ ปิ้นพวกนี้ปิ้นเยอะปิ้นตรงไหนก็ได้นะแต่ต้องมีปิ้นนะครับ อ่าแต่ต้องมีปิ้นนะครับ เนี่ยคมมากแล้วเสี้ยนขวางคมเลย สุดท้ายครับดูตัวตัดนะครับนี่ หยิบเหรียญขึ้นมานะอ่าประกบนะเนี่ยผมประกบให้ดูเลยนะครับอ่าต้องเป็นตัดลายนี้เท่านั้นนะครับต้องเป็นตัดลายนี้นี่คุณดูนะ นี่เห็นไหม ลายเดียวกันเห็นไหมนี่คอเหรียญนี่มีมีให้เห็นเลยเนี่ยมี มีแท่งตัดเลยเห็นไหม เนี่ยจับจุดนี้ได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยถ้าหยิบมาแล้วตัดอย่างเงี้ย เนี่ยเหมือนกันเห็นไหม อ่าเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เหมือนกันเห็นไหม ลายตัดเหมือนกันเนี่ยอ่ะคุณดูนะเหมือนกันหมดแหละเนี่ยก็แล้วก็มาดูข้างล่างครับ ข้างล่างเนี่ยนะครับด้านล่างนะด้านล่างของมุมเหรียญนะเนี่ย คุณดูตรงนี้ เห็นไหม ร่องเดียวกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมหยักเดียวกันเลยไหม อ่าข้างล่างครับเห็นไหมมีร่องหยักเห็นไหม นะครับดูตัวตัดถ้าตัวตัดแท้ๆเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยให้เห็นจะๆเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายรูปเดี๋ยวเอาเอาให้ดูด้วยนะ ว่าว่า ว่าเป๊ะขนาดไหนเนี่ย แท้ๆเลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับแท้เลย เนี่ยตัวตัดนี้แท้เลยนะครับถ้าเป็นตัวตัดนี้นะครับแท้เลย นะครับนี่คือเหรียญเสามั่นนะครับนี่อาจารย์เสาอาจารย์มั่น นะครับเหรียญแบบนี้ใครมีรับเช่าหลักแสนนะ อ่าเป็นเหรียญหลักแสน ใครมีผมรับเช่าหลักแสนส่งมาที่ ไลน์ แอดนะ ที โอ เอ็น อี แปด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  ที่ขึ้นหน้าจอนะ เออส่งมาได้นะนัดกันก่อนนะช่วงนี้โควิดดูแลสุขภาพด้วยนัดกันก่อนถ้าโอเค ได้ติดต่อกันแล้วนะครับ คุณพร้อมที่จะนะครับนำพระเข้ามาหรือท่านจะส่งมาก็แล้วแต่นะติดต่อกับแอดมินใน ไลน์ แอดได้เลย เนาะโอเคครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ รักษาสุขภาพด้วยครับ สวัสดีครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ ไลน์ at sign โทนแปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์สอง หนึ่งเก้าห้า เก้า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 